ชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มองไม่เห็น นั่นก็คือยิน
อ๋อ เชคอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่า
นี่แหละครับยินนี่ก็คือสิ่งที่มีชีวิตแต่เรามองไม่เห็นพี่น้องชาวพุทธเนี่ยเขาจะเข้าใจว่านั่นคือผีก็คือวิญญาณดวงวิญญาณของคนตายไปแล้วเนี่ย
อาๆ ๆ ๆ ครับ
ที่เร่ร่อนที่เป็นเปรตเป็นอะไรน่ะนะนะ
อาครับผม ครับผม
มองไม่เห็นใช่ป่ะ
ครับผม
เขาเข้าใจว่ามันเป็นวิญญาณแต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่
อ๋อ
ที่มันเร่ร่อนเนี่ยที่มันอยู่บนน้ำบนบกบนต้นไม้มันอยู่ในหลุมศพในในวัดอะไรเนี่ย
ครับ ๆ
นั่นคือญินมันชีวิตอีกชนิดหนึ่งไม่เกี่ยวกับมนุษย์ไม่ใช่วิญญาณของมนุษย์เลย
อ๋อ โอ้ ใน ในศาสนาอิสลามเนี่ย คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีทางที่จะกลับมาหาได้
ไม่มีวิญญาณวิญญาณของเขาจะอยู่กับร่างของเขาเลยไม่เกี่ยว และไม่สามารถที่จะไปเร่ร่อนไปนู่นไปนี่ไปทำร้ายอะไรคนอื่นแต่ที่เราเห็นกันเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ไม่ใช่ตัวผีของคน
มันแค่ปลอมมาเหรอเชค
ไม่ใช่มันก็คือตัวยินและบางทีมันก็แอบอ้างมนุษย์ไง เพราะที่จริงเนี่ยยินบางชนิดเนี่ยล้วนเป็นเอ่อเกอของมนุษย์เกอไม่รู้เข้าใจกันป่ะเกลอ
อ๋อ เกลอเกลอ เพื่อน เพื่อนเหรอครับ
อ่าเพื่อนแต่ถ้าคนได้ทางอันดามันเนี่ยเขาจะเข้าใจ
อ๋อ คือ มนุษย์แบบเรานี่มี มีเกลอเป็นญินด้วยเหรอเชค
ใช่ก็ทุกคนเนี่ยมีกอรีนไงอัลลอฮ์บอกอยู่ข้างๆเราอยู่กับเราตลอดนะ
อยู่ข้างๆเราเนี่ย แต่เราไม่เห็นเหรอ
มันมันรู้หมดเลยนะรู้เราชอบกินอะไรรู้เรามีความลับมันรู้หมดเลย เพราะฉะนั้นยินเนี่ยเวลามันไปโผล่ที่ไหนเนี่ยมันเอาอะไรของเราที่เป็นความลับนี่มาแอบอ้างกับคนคนน่ะนะเขาก็นึกว่านี่คือผีไงนี่คือวิญญาณของมนุษย์แต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่มันคือยิน
อ๋อ
ที่เป็นเกอที่เป็นเพื่อนของเราอะที่อยู่กับเราแต่มันไม่ใช่ยินมุสลิม
อ๋อ โอเค โอ้ ญินนี่มีมุสลิม มีไม่ใช่
และมีไม่ใช่มุสลิม
มีคริสเตียน มียิวมีปกติฮะ
มีหมดเลยมีทุกชนิดเลยแต่กฎเกณฑ์ของยินที่พระเจ้านี่สร้างไว้เนี่ยคือไม่ให้ยุ่งกับมนุษย์ ถ้ายินวันใดนี่มายุ่งกับมนุษย์เนี่ยนั่นถือว่าเป็นยินซนยินฝ่าฝืน
อ๋อ อ๋อ
มนุษย์ก็เหมือนกันไม่ให้ยุ่งกับยินมนุษย์เมื่อใดนี่ไปยุ่งกับยินแสดงว่ามนุษย์นั้นฝ่าฝืน เมื่อมนุษย์กับยินเนี่ยมาอยู่ด้วยกันรวมกันน่ะนะ
ครับผม
นั่นน่ะมันจะเกิดไสยศาสตร์ มนุษย์เนี่ยใช้ยิน เฮ้ยไปรังแกนั้นน่ะทำเสน่ห์ให้คนนี้หลง
อา ๆ ๆ ทำของ ทำของ
หลงคนนี้อ่าที่เราเรียกว่าของที่ไสยศาสตร์นี่นะไม่ใช่เฉพาะแขกอย่างเดียวไม่ใช่เฉพาะมุสลิมอย่างเดียว
ครับผม
มีทุกที่มีทุกศาสนาสำหรับมนุษย์ทุกคนที่สามารถใช้ยินหรือทำข้อตกลงกับยินเนี่ยจะได้ช่วยและก็เอื้อเฟื้อกันนี่คือที่ไปที่มาของคำว่าของแต่เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยบางสูตรนี่อาจจะดังกว่าบางสูตร
อา อ๋อ บาง มีสูตร มีของนี่มีมีสูตรไหม
เป็นสูตรก็นี่ไงสูตรแขกสูตรเขมรสูตรอินเดียสูตรโมร็อกโกเนี่ยนะเนี่ยนะ
อ๋อ แสดงว่าที่เขาเรียกว่าของแขก แขกก็ ก็ดังอย่างเงี้ยเหรอเชค
ก็ก็เนื่องเนื่องจากว่าไสยศาสตร์ในพื้นที่นี้เนี่ยมันไม่ค่อยแรง เนื่องจากว่ามามามาใหม่อะหมายถึงว่ามาคืออายุไม่นานอ่ะไม่เหมือนของของแขกแขกนี่ก็คือคนตะวันออกกลางนะ
อ๋อ ครับครับ อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะไม่ใช่นะ
อ๋อ อาหรับอย่างเงี้ยก็มีของเหรอเชค
อาหรับนี่ก็มีตะวันออกกลางนี่เก่าแก่ที่สุดเพราะมีไสยศาสตร์ของฟาโรห์เนี่ยเป็นพันพันปีเลยเนี่ย
อ๋อ โซนอียิปต์โซนอเมริกาเหนือนะฮะ
อันนี้แหละฟาโรห์นี่แขกเอ้ยเรียกเออนี่แค่นี้แหละถึงว่าของแขกนี่มันมันแรงเนี่ยไม่ใช่แขกหมายถึงว่ามุสลิมนะ
เอ้ยอเมริกาเหนือแอฟริกาเหนือ ครับผม
หมายถึงว่าที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ย เพราะคนที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยตั้งแต่อินเดียเป็นต้นมาเนี่ยนั่นน่ะ ของเขาเนี่ยไสยศาสตร์นี่เป็นพันพันปีพูดอ่านก็ได้พูดถึงฮารุตและมารุตเนี่ยตั้งแต่สมัย
อ๋อ